นี่ค่ะเพื่อนๆ มะละกอนะคะเสียดายจังเลย ร่วงลงหมดเลยค่ะตาย ยืนต้นตายแล้วกำลังออกลูกดกมากเลยนะคะ โอ้ยนะเสียดายจริงๆสองต้นคู่กันนะคะ ปลูกไว้นะคะ เสียดายจริงๆเลย นะคะไม่รู้จะทำยังไงน้ำท่วมตายหมดนะคะ ดูค่ะ ต้องมาทำความสะอาดออกแล้วเนี่ยฮะ นะคะ ดึงเถามะระออกก่อนนะคะ นะคะเช้าๆนะคะ เขามาให้ข้าวไก่ก็ทำความสะอาด มาคอยดูนะคะเข้ามาดูช่วงเช้าบ่ายมามันก็จะค่อยร้อนๆหน่อยนะคะ นี่คือต้นมะนาวนะคะ เก็บถังนะคะเนี่ย ถังใส่น้ำแข็งค่ะ ถังใส่น้ำแข็งนะคะถ้ามันคุมอย่างนี้มันจะไม่ออกดอกนะคะเพื่อนๆ มันจะมีแต่ใบนะคะ ทำมันดึงทิ้งหน่อยมันเยอะเหลือเกินแล้วไอ้ต้นมะระเนี่ยนะคะ ไม่ให้เขาขึ้นคุมนะคะ ขึ้นคุมแล้วจะทำให้นะ มะนาวไม่ออกลูกเลย เช้าเช้ามาก็เข้ามาทำความสะอาดมันหน่อยนะคะสายมามันร้อนทำงานในบ้าน นะคะดึงทิ้งเลย ถ้ามันแย่งอาหารแล้วมาคุมใบมันด้วย นะคะดึงออกให้สะอาดสะอ้านเลย นี่ค่ะ ถังน้ำแข็งนะคะเพื่อนๆนี่น้ำแข็งเก่านะถังเก่าที่เราไม่ใช้แล้วนะ ถังใส่น้ำแข็งก็เอามาไว้ใส่ดินนะคะเนี่ย ตอนกิ่งมาลงไว้นะคะพอเวลาเคลื่อนย้ายกลับบ้านก็จะได้ง่ายหน่อย นะคะเคลื่อนย้ายกลับบ้านก็ไม่ได้ไปทีละเยอะหรอกค่ะ ห้าหกต้นก็เต็มท้ายกระบะรถแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ย เอามาดูนี่ค่ะผักหวานบ้านต้นนี้ก็ยืนเนี่ยค่ะ ไปหมดเลยนี่ค่ะดูค่ะเพื่อนๆสงสารมากเลย น้ำท่วมเมื่อกี้ค่ะตายหมดเลย เนี่ยผักหวานบ้านไม่เป็นไรนะคะเนี่ย ผักหวานบ้านมาปลูกไว้พอได้กินค่ะเนี่ย ตรงนี้ทางนี้ก็เศษหินเยอะหน่อยนะคะเศษหินจะเยอะมาก ต้นนี้ก็ตายนะคะ อุ้ยกล้วยเล็บมือนางได้ตัดสองเครือเลยใครจะกินอยากกินกล้วยเล็บมือนางมาเด้อนี่นี่ต้นหนึ่ง นี่ค่ะ นี่ค่ะปักอีกานะคะเพกานะคะบหรือบัก หรือบักลินฟ้าบ้านเฮาพี่น้องบักลินฟ้าเตี้ยมันสูงหลายเขาก็เลยตัดลง ตัดลงนะคะจะได้เป็นลูกไม่สูงมากนะคะ นี่ต้นหนึ่งค่ะพี่น้องเอ้ยต้นนี้ตำอร่อยมากเลยมะละกอค่อยนะคะ โค่นนะคะแต่ไม่ตายนะคะมีความพยายามที่จะเงยคอขึ้นมาอีก เนี่ย จะได้แต่ต้นนี้แหละโอ้ยทำยังไงเนี่ย นะคะอย่างน้อยๆมีเพื่อนมาฝากญาติพี่น้องมายังได้เก็บฝากเนาะ นี่ค่ะ เสียดายมากเลย เนี่ย ต้นนี้ก็ดึงออกแต่เมื่อวานแล้วนะคะนี่ ดูโอ้เติมน้ำไว้เต็มแล้วนะคะนี่เติมน้ำไว้เต็มนะคะ ให้เขาดูดน้ำ นี่ก็ เดี๋ยวก็คงต้องตัดหญ้าแล้วค่ะเย็นๆเนี่ย ตัดหญ้าเอาเครื่องตัดหญ้าวันนี้วันอาทิตย์ต้นนี้นะคะเนี่ย เอาน้ำเทใส่ถังไว้นะคะ ค่อยๆซึมลงนะคะสองวันสามวัน ว่างๆเช้าๆนะคะ รีบมาหาผัก พอได้เข้าสวนก็เข้าวันละ ตอนเย็นอีกรอบนึงนะคะ ต้นนี้นะคะต้องหาอะไรเนี่ย ต้องต้องยอมเสียสละนะคะเนี่ย เสียสละหาอะไรมาเนี่ยมันคุมต้นมะนาวเนี่ยค่ะ นะต้นนี้ก็ดก นี่ก็ดกนะคะมะนาวแป้นอัมพวาตัวนี้ก็ดกนะคะต้นนี้ แต่เสียดายต้นนี้เนี่ย ฟักนะคะวันนั้นต้นมะละกอโค่นทับนะคะต้นใหญ่โค่นทับ ทำให้ร้านเขาพังเขาเลยเลื้อยมาเกาะที่ต้นมะนาวเนี่ย จะดึงก็เสียดายกลัวมันหักนะคะ เดินตามหาอยู่นะคะปลูกสารพัดปลูกจนจำไม่ได้ว่าปลูกอะไรไว้ตรงไหน ซื้อเม็ดฟักแม้วนะคะมาปลูกไว้อยู่ต้นหนึ่งนะ ปลูกซื้อมาทั้งหมดสามลูกนะคะ ได้สามต้น แต่เอาฟักแม้วไปปลูกไว้ตรงไหนไม่รู้หรือว่าเผลอตัดทิ้งแล้วก็ไม่รู้นะคะตัดหญ้าก็ไม่ค่อยได้ดูนะไม่ค่อยได้ดูว่าตัวเองตรงไหน เดินหาก็หาไม่เจอ ปลูกจนงงค่ะพี่น้องเอ้ยจักแม่นปลูกหยังแหน่ชีวิตข่อยก็ได้ ต้นหนึ่งเนี่ย ฟักทองขึ้นคุมนี่ นี่กระดกหน้าดูเลยมะนาวนะคะ ดกมากๆเลยนะคะนู่น ที่พ้นจากไอ้เครือตำลึงนะคะแต่ตำลึงนี่จะดึงทิ้งซะหน่อยสินะคะมันเยอะอยู่แล้วนะคะดึงทิ้งหน่อยก็ดี นะคะเนี่ยโอ้ย มันก็ใช้ความพยายามที่จะอยู่รอดเนาะ นะคะแต่เราพยายามดึงก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะไปโดนมะนาวร่วง ค่ะเพราะไอ้ตำลึงมันเยอะอยู่แล้วนะคะมันเยอะอยู่แล้ว เต็มสวนเลยนะคะไหนที่เราไม่กินก็ดึงทิ้งมันหน่อย คุมเหลือเกิน นี่ค่ะดึงออกก่อนดึงออกก่อนเด้อ นี่เข้าสวนก่อนเช้าๆนะคะ ไหนๆก็ได้เข้ามาแล้วก็ทำความสะอาดมันหน่อยนะคะ เอาไว้แต่ฟักทองนะคะเอาไว้แต่ฟักทองตำลึงดึงทิ้งเลยเยอะมาก นะคะนี่ นี่ค่ะหอย ชอบขึ้นมากินนะคะ แต่ก่อนกลัวนะคะตัวนี้นะกลัวมากๆเอาไม้เขี่ยทุกวันนี้เริ่มชินกับมันแล้วเริ่มกล้าจับแล้ว เริ่มกล้าจับมันแล้วนะคะ เดี๋ยวไปไอ้นี่ก่อนสิ นี่ค่ะเพื่อนๆความดื้อของมันนะคะเนี่ยมันมากินยอดฟักทองคนนี้กันนะคะดอกลูกฟักทองเลยนะเนี่ยเตี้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 ยใครมีวิธีกำจัดมันบอกหน่อยสินะคะเนี่ยผักเสี้ยนดิฉันนะคะ จะขยายพันธุ์ผักเสี้ยนด้วยการอย่างนี้นะคะนี่รูดเลยนะคะแต่ก็หวานไปนะคะไปดองทีก็ได้เยอะนะคะ เอาไปดองนะ นี่ผักเสี้ยนบ้านนะคะครั้งแรกซื้อเม็ดใส่ซองมานะเป็นซองๆมา มาหว่านไว้พอมันขึ้นนะคะมันก็แตกของมันเอง คอยรูดแล้วก็หว่านคอยรูดแล้วก็หว่านนะคะ บางครั้งเรากินไม่ทันนะใครมาขอเราก็ให้เก็บนะ เก็บไปเลยเก็บไปเลย บอกยายขอผักเสี้ยนไปดองหน่อยบอก เอาเลยเอาเลยเก็บเลยจ้าเก็บเลยจ้านะคะ ถ้ามันเยอะไม่มีใครมาขอก็ดองนะคะอ่าคุณหมอก็นะคะ เนื่องนะคะคุณหมอเขาไม่อยากให้กินของหมักดองนะคะดองเสร็จแล้วก็เอาไปให้นะคะให้น้องให้นุ่งกินฝากคนแถวนี้มั่ง นะคะ ใครอยากกินนะคะก็ให้เข้าไป นี่ค่ะ นี่มะเขือต้นนี้กำลังงามค่ะเพื่อนๆ เนี่ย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 มันจะมาคุมของดิฉันเนี่ย มันเยอะเหลือเกินมะละนี่ เป็นคนเอามาปลูกเองแหละค่ะเอามาไม่กี่ลูกหรอกค่ะไปทำงานไปเจอนะคะบ้านลูกค้า ก็เลยเอามาปลูกว่าว่าถังบ้านมันเยอะอยู่นะคะหว่านปนกันไปคนมากลายเป็นรกเฉยเลยนะคะเยอะมากๆเลยนะคะ เนี่ย เอามานะคะ มะเขือนะคะมะเขือเมื่อวานเก็บไปแล้วได้ตะกร้าหนึ่ง เดี๋ยวขอเวลาเช้าๆนะเพื่อนๆทำความสะอาดก่อนนะคะ ดึงนะคะดึงพวกนี้ก่อน สงสารต้นมะนาวนะคะ เพราะว่ามันเยอะดูสิคะเยอะไม่เยอะก็ดูเอาเองแล้วกันนะคะ เลื้อยคุมไปหมดเลยนะคะ นี่ก็มะนาวไร้เม็ดนั่นแหละเนี่ยนะคะ มารดน้ำไว้แล้วนะคะรดน้ำไว้แล้วเนี่ยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะเพื่อนๆนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ฟาร์มด้วยเด้อเดี๋ยวพามาเดินสวนค่ะ ไม่รู้จะพาไปไหนค่ะเข้าสวนนะคะก็ต้องถ่ายตอนเข้าสวนนี่แหละนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ